Porsche Taycan รถพลังงานไฟฟ้าจาก Porsche นะคะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าวันนี้นะคะใครสนใจนะคะ กรุณาฟังให้ดีค่ะ เรามีจัดรายการพิเศษนะคะ เหลือเพียงคันสุดท้ายสำหรับราคาพิเศษ แล้วเป็นตัวออปชั่นเต็มๆกันนะคะสำหรับ Porsche นะคะ รถพลังงานไฟฟ้า ต้องบอกเลยนะคะว่า Taycan นี่มันคือจิตวิญญาณของรถไฟฟ้าของ Porsche เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์รูปทรงนะคะที่สวยงามนะคะ ทั้งลายเส้นเอ่ยนะคะ และในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ ต้องบอกก่อนนะคะ หลายๆคนที่ ชมกันมานะคะ ต้องพูดเลยค่ะว่าสำหรับ Porsche Taycan Facelift เนี้ย ถือว่าเป็นรถนะคะที่มีการออกแบบมีการปรับปรุงมารอบด้านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปทรงนะคะที่มีลายเส้นที่โดดเด่นมากขึ้นนะคะ และออปชั่นนะคะที่มีการพัฒนาทำให้รถเนี่ยมันดูหรูหราแนวสปอร์ตมากขึ้น และในเรื่องของการชาร์จไฟที่ทำให้ชาร์จหนึ่งครั้ง รถคันนี้วิ่งได้ไกลมากยิ่งขึ้นนะคะ ก่อนที่จะมาฟังราคากันว่าราคาพิเศษยังไง เดี๋ยวเอพาทุกท่านชมกันก่อนนะคะสำหรับตัวพอร์ชเนี่ยเรามาเล่ากันให้ฟังก่อนเลยค่ะว่ามันมีการปรับปรุงมายังไงนะคะ เบื้องต้นคร่าวๆก่อนนะคะ ในเรื่องของสมรรถนะก่อนเลยอันดับแรกนะคะว่าตัวนี้อันดับแรกนะคะพัฒนาในเรื่องของแรงม้าที่มากขึ้นกว่าเดิม ของเดิมเนี่ยแรงม้าจะอยู่ที่ ของตัวนี้นะคะ ถ้ารุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้แรงม้าจะอยู่ที่ 435 แรงม้า แล้วถ้าเป็นรุ่นเดิม แรงม้าจะอยู่ที่ 408 แรงม้านะคะ อันนี้อันดับแรกนะคะ แรงม้าที่มากขึ้น และที่โดดเด่นเลยนะคะ ที่เห็นชัดเจนเลยนะคะ ก็คือ 2 เรื่องนั่นก็คือในเรื่องของการชาร์จไฟนะคะ รถไฟฟ้านะคะ Taycan facelift ตัวนี้ คันนี้นะคะ ชาร์จไฟเนี่ยหนึ่งครั้งวิ่งได้สูงถึง 645 กิโลเลย ในขณะที่ถ้าเป็นรุ่นก่อน facelift ชาร์จเต็มถังวิ่งได้เพียงแค่ 431 กิโลนะคะ แต่ตัวนี้ชาร์จเต็มถังวิ่งกันได้ยาวๆถึง 645 กิโลกันเลยค่ะ แล้วก็ในเรื่องของน้ำหนักนะคะ ต้องบอกก่อนค่ะว่าน้ำหนักเบามากนะคะ เบากว่ารุ่นเดิมเยอะเลยนะคะ คือในเรื่องของน้ำหนักถ้าเทียบในเรื่องของออปชันมาตรฐานแล้วกันนะ รุ่นนี้นะคะน้ำหนักนะคะ ถ้าเป็นรุ่นเดิมน้ำหนักจะอยู่ที่ 2,245 กิโล แต่รุ่นใหม่ล่าสุดน้ำหนักเหลืออยู่เพียง 2,000 กับ 80 กิโลนะคะ การที่รถน้ำหนักเบานะคะ จะทำให้รถเนี่ยมันวิ่งได้ดีขึ้นไกลขึ้นออกอัตราเร่งหรือแรงม้า มันก็จะได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ นี่คือข้อเปลี่ยนแปลงที่เห็นชัดเจนยังไม่รวมถึงอุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะคะ หรือรูปทรงที่มีการเปลี่ยนแปลงกันนะคะ เอาละค่ะทีนี้เราจะมาว่ากันนะคะสำหรับ Taycan คันนี้นะคะ เป็นสีม่วงใหม่เป็นรุ่น facelift สีม่วงคันนี้ โดนจับจองแล้วนะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าคันนี้มีท่านเจ้าของแล้วนะคะ เตรียมตัวที่จะส่งมอบกันเนี่ย วันที่เท่าไหร่นะคะ วันที่ 9 นะคะ วันที่ 9 เดือนหน้านะคะ ที่จังหวัดนครราชสีมานะคะขอโทษค่ะนครศรีธรรมราชนะคะ ขอโทษทีค่ะพี่น้องชาวเมืองคอนนะคะ เตรียมตัวไปส่งมอบกันนะคะ และก็ท่านใดที่สนใจเราเหลืออีก1คันนะเป็นสีเขียวนะคะทุกท่านนะคะ ใครสนใจทักมาสีเขียวออปชั่นเนี่ยเหมือนกันแตกต่างกันแค่ ภายในของเบาะนะคะ ก็คือสีเบาะนะคะที่ต่างกัน ใครสนใจทักมาเป็นเขียวใหม่เหมือนกันนะคะ นี่ก็คือสีม่วงใหม่ เอาละค่ะทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าออปชั่นเป็นยังไงก่อนดูออปชั่นมาบอกก่อนนะ จัดรายการราคาพิเศษ คันสุดท้ายสีเขียวนะ ราคาเพียง 7,990,000 บาทนะคะ และแถมประกันภัยชั้นหนึ่งฟรี1 ปีค่ะทุกท่าน แล้วมาดูกันนะคะว่าออปชันเนี่ยได้เยอะแยะมากมาย เพราะว่าเราใส่ออปชันมาเนี่ย ค่อนข้างแบบ full option แน่นจุกๆกันเลยนะคะ เฉพาะออปชันที่เราใส่กันเนี่ยก็ล้านกว่าบาทแล้วนะคะ เอาละค่ะ มาเริ่มต้นดูกันเลยนะคะว่าออปชันมีอะไร ขอประทานอภัยค่ะโทษทีค่ะ เอาละค่ะเริ่มต้นนะคะ ชุดของแต่งนะคะที่มีมานะคะที่ใส่มานะคะสำหรับคันเขียวก็มีมาเหมือนกันนั่นคือชุดแต่งนะคะ Sport Package Design นะคะ Sport Design Package นะคะรอบคันนะคะเป็นชุดแต่งนะคะสเกิร์ตรอบคันเลยนะคะและสีม่วงเนี่ยคันนี้ก็คือสีพิเศษเฉพาะสีม่วงเนี่ยนะคะราคาถ้าตีเป็นเงิน config ก็คาดว่าอยู่ประมาณสัก 300,000 นะคะชุดแต่งเนี่ยแพ็ค Sport Design Package เนี่ยเฉพาะชุดแต่งก็เกือบ 300,000 เหมือนกันนะคะตัวสีด้วยสีเขียวก็เหมือนกันนะคะสีเขียวก็เพิ่มอยู่ประมาณเกือบ 300,000 เหมือนกันนะคะเอาละค่ะแล้วก็ไฟหน้านะคะจะเป็น HD Matrix นะคะตัวนี้นะคะไฟหน้านะคะก็จะเป็นไฟหน้าแบบใหม่เลยสวยๆเลยนะคะถามว่าหลายคนบอกว่า เอ๊ะ แล้วอยากได้สีเนี้ยอยากได้คันเนี้ย ทำยังไงก็ต้องบอกก่อนค่ะว่าต้องสั่งใหม่แล้วถ้าจะเอาออปชั่นแบบนี้สั่งใหม่ราคาเกือบ9ล้านนะคะต้องพูดเลยนะคะว่าสั่งใหม่ราคาเกือบ9ล้านนะใครสนใจยังไงก็ต้องสั่งใหม่ก็ต้องให้เรามาลองเช็คดูนะคะแต่ว่าคันนี้เราจัดรายการและคันเขียวเราก็จัดรายการเท่ากันเพราะฉะนั้นสั่งใหม่ราคาเกือบ9ล้านขออภัยนะคะพาชมรถก่อนค่ะแป๊บหนึ่ง อ่ะมาชมต่อค่ะโทษที นะคะ เมื่อกี้ ไอไปนิดนึงนะคะช่วงนี้นะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยค่ะ I love you นะคะเอาละค่ะทีนี้อ่ะมาชมกันต่อนะคะว่าจากชุดแต่งเนี่ยแล้วจะมีออปชั่นอะไรนะคะนี่เลยค่ะแม็กนะคะจะเป็นแม็กขอบ21ค่ะ ลาย RS Spider ซึ่งเฉพาะแม็กเนี่ยก็ประมาณ 250,000 นะคะ อ่ะมาชมข้างในค่ะ นะคะสำหรับด้านในนะคะก็จะมีตัว scuff plate ที่เป็นคำว่า Taycan นะคะเบาะ14 เว เฉพาะเบาะสีนี้นะคะ ราคาเพิ่มไปประมาณ 200,000 คร่าวๆที่คุยกันไปนี่เกือบ 1 ล้านแล้วนะคะ ทุกท่านนะคะ เบาะเป็น 14 เวนะคะ หัวหมอนนะคะ ปั๊มนะคะโลโก้ Porsche นะคะ เฉพาะหัวหมอนปั๊มโลโก้ Porsche 4 ตัวนี้ประมาณ 30,000 นะคะ แล้วตรงที่วางมือนะคะ ก็จะเป็นโลโก้ Porsche อีกเช่นกันนะคะ ตรงที่วางมือนี่ก็ เฉพาะปั๊มตรงที่วางมือนี่ก็ประมาณ 30,000 เช่นกันนะคะ ค่ะเบาะ14 เวนี่ก็เป็นราคานะคะ เป็นราคาเพิ่มอยู่ประมาณเกือบแสนนะคะ แล้วก็ตัวสีเบาะนี่ก็เป็นสีเบาะพิเศษนะคะ ก็เป็นราคาที่ขึ้นมานะคะ เอาละค่ะ มาดูต่อเลยค่ะ เครื่องเสียงค่ะ เป็นเครื่องเสียง Bose นะคะ เครื่องเสียงเนี่ยถ้าคิดเป็นออปชั่นก็เพิ่มอยู่ประมาณสัก100,000แสนกว่าบาทนะคะ แล้วก็มีไฟสองเท้า <coughs> ขอโทษจริงค่ะ ช่วงนี้I love you <coughs> นะคะ แล้วที่เด็ดๆเลยนะคะ อันนี้จะมีเป็นประตูดูดด้วยนะ คันนี้ขายแล้วนะคะ ก็เลยขออนุญาตไม่พาขึ้นไปชมข้างในนะคะ เพราะว่า ขออนุญาตลูกค้าไลฟ์ภายนอกนะคะ ให้ทุกท่านชมนะคะ เพื่อให้ทุกท่านเห็นว่าคันสีเขียวเราเหลืออีกคันนึงนะ สนใจยังไงก็ทักมาเดี๋ยวให้ฝ่ายขายส่งสีเขียวไปให้ดูสีเขียวก็สวยนะคะเอาละค่ะ แล้วก็ข้างหลังค่ะนะคะออปชันที่มีมากขึ้นนะคะ ที่ใส่เป็น config มาก็คือจะเป็นทีวีหลัง เฉพาะทีวีหลังนี่ก็อยู่ประมาณ 200,000 นะคะ จะเห็นได้เลยค่ะว่าที่พูดไปนี่ก็แสนก็1 ล้านต้นๆแล้วนะคะสำหรับออปชันแล้วหลังคาเป็น panoramic roof นะคะ บานใหญ่เลย ออปชันดีออปชันเด่นเลยนะคะ ทุกท่านนะคะ นี่เลยค่ะ Air 4 Zone ด้านหลังนะคะ อ๋อ เป็นช่องแอร์หลังค่ะ โอเค แล้วก็ประตูดูดนะคะ นี่เลย คือข้อดีของรถไฟฟ้าเนี่ยนะคะ หลายๆคนก็คงจะทราบดีนะคะ ว่ารถไฟฟ้าเนี่ย มันเป็นรถที่ไม่ต้องรอรอบนะคะ แรงประหยัดนะคะลดมลภาวะเป็นพิษในอากาศนะคะแล้วก็จะมีที่เก็บของนะคะ เยอะแยะมากมายนะคะ เพราะว่ามันไม่ต้องวางห้องเครื่องนะคะ การที่รถไฟฟ้าน้ำหนักเบานะคะ แล้วก็วิ่งได้แรงมากขึ้นนะคะหนึ่งเลยนะคะ ไม่ต้องไปแบกรับภาระของเรื่องน้ำหนักของเครื่องยนต์นะคะ ทุกท่าน ค่ะ อันนี้ก็คือด้านท้าย เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันต่อเลยค่ะ มิวเปิดด้านหน้าหน่อย คันนี้นะคะก็จะมีเป็น คำว่า Taycan ด้านท้ายนะคะ ที่เป็นสีดำนะคะ เป็นชุดแต่งนะคะ อันนี้ค่ะนี่ก็ใส่เพิ่มนะคะ ค่ะ สวยๆเลยเพื่อให้แมทกับรถที่มันเป็นสีม่วงนะ สีม่วงคันนี้นะคะ จะเรียกว่าสี โฟวองนะ ค่ะสีโฟวองส่วนสีเขียวเนี่ยศัพท์จะใช้ชื่อว่าสีอะไรนะ ฮะ
Shade Green Metallic
Shade Green Metallic นะคะ ลอง search ดูได้นะคะหรือว่าถ้ายังไงแล้วก็จะให้ฝ่ายขายส่งเพิ่มเติมก็ทักกันเข้ามานะคะท่านใดสนใจก็ทักกันเข้ามาเมื่อกี้เราลืมให้ดู Heads Up Display ด้วยค่ะด้านหน้า โทษทีค่ะไลฟ์นี้ I love you เยอะไปนิดนึง เอาละค่ะท่านใดสนใจก็ทักมาเนาะบอกเลยค่ะว่าออปชั่นดีออปชั่นล้นๆนะคะใครสนใจทักมาแต่ว่าถ้าจะสั่งใหม่นะคะถ้าจะสั่งใหม่บอกเลยนะคะราคายังไงก็ต้องมีประมาณ8ล้านกลางขึ้นลงนะคะขึ้นอยู่กับออปชั่นที่ท่านต้องการแต่ว่าถ้าใครอยากจะได้นะคะราคาพิเศษนะคะสีเขียวที่เรามีอยู่นะคะภายนอกสีเขียวภายในเป็นสีดำนะคะทุกท่านนะคะเป็นตัวชุดแต่งนะคะภายในนะคะก็ทักมาออปชั่นแบบนี้เลยนะคะสนใจยังไงทักมาเหลือจัดรายการพิเศษเพียงแค่คันเดียวแล้วก็คันนี้นะคะคันนี้ก็หมดแล้วนะคันนี้เป็น Cayenne ซึ่งมีจับจองกันเรียบร้อยแล้วนะคะและเตรียมตัวที่จะส่งมอบกันที่ภูเก็ต วันที่ 7 ค่ะนะคะภูเก็ตนะคะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกับเอได้นะคะพี่น้องชาวภาคใต้นะคะทุกทิศทั่วไทยเอและทีมงานดูแลทั่วถึงไปทุกที่ที่มีทางเตรียมตัวพบกันได้นะคะเอาละค่ะใครสนใจทักมานะคะ 025874666 086-668-1999 หรือแอดไลน์ @AEY Auto นี่เลยค่ะหล่อๆเลย Porsche นะคะ หล่อๆเท่ๆกันเลยค่ะ Porsche Facelift นะคะสนใจทักมาค่ะเอาละค่ะวันนี้ลาเท่านี้ก่อนนะคะโทษทีนะคะวันนี้คอไม่ค่อยดี เอาละค่ะบ๊ายบายนี่มีปีกด้วยสวัสดีค่ะ อย่าลืมนะกดติดตามช่องใหม่ด้วยนะคะใครสนใจรถไฟฟ้าราคาอยู่ประมาณไม่ถึงล้านก็มีล้านต้นๆก็มีนะคะเราเป็น dealer รถไฟฟ้าดีพอด้วยนะคะสนใจยังไงก็ทักมาได้นะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวก่อนจบไปชมรถรอบคันก่อนเลยพาชมเลยค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ